ถัดไปเป็นนิยามเกี่ยวกับโหลด ก็ในส่วนนิยามเกี่ยวกับโหลดก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของบทนี้ ที่ว่าจะมีการคำนวณอย่างง่าย อันดับแรกก็จะต้องรู้คำศัพท์เล็กน้อยก่อน ก็มีเกริ่นไปบ้างแล้ว เช่น peak demand peak demand ก็คือความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด เรียกว่า P max ก็ได้ ถัดไปก็ความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำสุด minimum demand หรือ P min ก็ได้ อีกอันนึงก็เป็น total connected load หรือ ที ซี แอล total connected load ว่า ที ซี แอล ทีนี้ย้อนกลับไปดูตัว P max นิดนึง อันนี้ก็คือกำลังไฟฟ้าที่สูงที่สุด สมมติว่าในหนึ่งวันเนี่ยมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่เคยใช้ไฟ ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็ต่ำ แต่พอตื่นมา เจ็ดแปด โมงเนี่ย ก็ความต้องการใช้ไฟฟ้าเริ่มจะเพิ่มสูงขึ้น พอเป็นตอนเที่ยง พอเป็นตอนเที่ยง ใกล้ๆเที่ยงก่อน สิบเอ็ด โมง อันนี้ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็ยิ่งสูงเข้าไปอีก อากาศเริ่มร้อนแล้ว คนอยู่ในออฟฟิศกันหมดแล้ว แต่ตอนเที่ยงเนี่ยอาจจะมีการลดการใช้ไฟฟ้าลงมานิดนึงก็ได้ ความต้องการใช้ไฟฟ้าจะต่ำลง เพราะว่าคนเริ่มพักเที่ยงปิดไฟปิดแอร์ พอกลับมาตอนบ่าย บ่ายหนึ่ง บ่ายสองเนี่ย ความต้องการใช้ไฟฟ้าก็สูงขึ้นอีก จุดไหนก็ตามที่สูงที่สุดในหนึ่งวันเรียกว่า P max นะ ทีนี้ตรงกันข้ามเนี่ย P min P min ก็คือจุดที่ต่ำที่สุดในหนึ่งวันนั่นเอง แล้วก็จะไปสัมพันธ์กับตัวค่าโหลดฐานก็คือช่วงที่ต่ำๆนั่นเอง โหลดมีค่าต่ำเนี่ย ถัดไปตัว ที ซี แอล ที ซี แอล นี้น่าจะเป็นคำใหม่ไม่คุ้นเคยมาก่อนนะ ก็คือแปลแปลตามตัวเนี่ยก็คือว่าเป็นโหลดที่ถูกเชื่อมต่อทั้งหมด คือเขาเขียนว่าผลรวมของค่าพิกัดอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ติดตั้งไว้รวมในระบบทั้งหมด ฟังดูอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเนาะ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างนะ พัดลมโดยทั่วไปมี สาม เบอร์ถูกไหม เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม ถ้านับเบอร์ศูนย์แล้วก็สี่เบอร์ ในกรณีพัดลมเนี่ย พัดลมที่หมุนๆตั้งโต๊ะเนี่ย ที ซี แอล ก็ต้องบอกว่าเป็นสาม เพราะว่ามันพัดลมสูงสุดคือเบอร์สามเนาะ แต่ว่าเวลาเราใช้พัดลมนั้นเนี่ย สมมติว่าตอนเที่ยงคืนเราเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งอากาศเย็นๆนะ ตีหนึ่งตีสองเปิดเบอร์หนึ่งอากาศเย็นๆ พอเราตื่นเช้าขึ้นมา เจ็ดแปดโมงกลับเริ่มเริ่มร้อนเนี่ยก็เปิดเป็นเบอร์สอง แต่ยังไงก็ตามในหนึ่งวันเนี่ยไม่เคยเปิดพัดลมถึงเบอร์สามเลย ฉะนั้น P max เนี่ยในตัวอย่างพัดลมนี้ก็จะเป็นแค่สอง เพราะไม่เคยเปิดพัดลมสามเลย ส่วน P min เนี่ยก็จะเป็นเบอร์หนึ่ง อันนี้หวังว่านิสิตคงจะพอเข้าใจความหมายกันระหว่าง P max P min แล้วก็ ที ซี แอล เนี่ย ทีนี้เป็นไปได้ไหมว่า P max เท่ากับ ที ซี แอล ก็เป็นไปได้ สมมติว่าตอนบ่ายสองเนี่ย จากเดิมที่เราไม่เคยเปิดเบอร์สามเลย ตอนบ่ายสองบอกอากาศร้อนมาก พัดลมเราเปลี่ยนเป็นเบอร์สาม ก็แปลว่า P max เนี่ยเท่ากับ ที ซี แอล ได้นะ จากนี้ไปจะมี สไลด์อย่างเงี้ยเป็นสูตรสมการเนี่ยอยู่ประมาณ ก็ แปดเก้า หน้าละมั้งก็เป็นตัวอย่างจะแปดหน้าแล้วก็ตัวอย่างเนาะ ก็จะมาดูตัวนิยามแต่ละหน้าก่อน เดี๋ยวจะเน้นเฉพาะตัวสำคัญ ตัวไหนไม่สำคัญก็อาจจะไปเร็วๆนะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยสำคัญเรียกว่าตัวประกอบโหลดนะ ภาษาอังกฤษก็คือ load factor หรือว่า แอล เอฟ นั่นเอง ย่อเป็น แอล เอฟ นะ ตัวย่อก็ด้านซ้ายมือตัวนี้ แอล เอฟ ตัว load factor เนี่ยคืออัตราส่วนระหว่างความต้องการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ย พี เอ วี ตัวนี้นะ พี เอ วี ก็มีที่นี่ ต่อหรือก็คือหาร ค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือ P max ถ้าในหนึ่งวันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการใช้ไฟฟ้าเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ มากบ้างน้อยบ้างมากบ้างน้อยบ้างนั้นเนี่ย ตัวที่สูงสูงที่สุดก็เรียก P max ก็เป็นตัวหารไป ส่วนไอตัว ค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยก็เป็น P average ในหนึ่งวันใช้ไฟมากบ้างน้อยบ้าง มากบ้างน้อยบ้าง จับบวกกันทั้งหมดหารด้วยจำนวนชั่วโมงก็เป็น P average ทีนี้ถ้าคูณบนล่างเนี่ยด้วย ที โอ หรือ ที ศูนย์ แล้วแต่จะเรียกนะ โดย T จะได้เป็น T ช่วงเวลาทั้งหมด เช่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็คือ T เป็น ยี่สิบสี่ บน T เป็น ยี่สิบสี่ ล่างเนาะ ตัดกันไปก็เหลือ P average หาร P max นั่นแหละ แต่ถ้าเราตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเวลาไปคูณ P average เนี่ย มันก็จะเป็นเนื้อ energy ใน หนึ่ง วันนะ ตามสูตรที่ว่า P เท่ากับ E หาร T หรือว่า E เท่ากับ P คูณ T ก็ได้ ส่วนด้านล่างที่เป็น P max คูณด้วย ที โอ นะ P max คูณด้วย ที โอ ถ้าโจทย์หรือว่าการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่ใช่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็หลักการ เดียวกันนะ แต่อาจจะปรับเป็นว่า ใน หนึ่ง ปี แปดพันเจ็ดร้อยหกสิบ ชั่วโมงแล้วก็ได้ นั่นตัว T เนี่ยก็เป็น แปดเจ็ดหกศูนย์ นะ แปดเจ็ดหกศูนย์ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นตัว P average ก็ต้องเป็น average ของ แปดเจ็ดหกศูนย์ ชั่วโมงด้วย P max เนี่ยก็ต้องเป็นค่า อ่า ค่าความต้องการไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยของ แปดเจ็ดหกศูนย์ ชั่วโมงด้วยนะ โดยสรุปก็คือถ้าเราคูณตัว T บน T แรกไปแล้วเนี่ย มันคือ energy หารด้วย P max แล้วก็คูณกับ ที โอ นั่นเอง ทีนี้ตัวนี้ไม่มีหน่วย เพราะมันคือ power หาร power หน่วยเป็นกิโลวัตต์หารกิโลวัตต์ เมกะวัตต์หารเมกะวัตต์ก็ไม่มีหน่วยเนาะ ถ้าไม่มีหน่วยก็คูณร้อยเข้าไป หน่วยจะกลายเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ทีนี้อันความรู้พื้นฐานอย่างง่ายที่สุดก็คือว่า load factor มากดีหรือน้อยดี อันนี้ผมจะถามนิสิตทุกปีนะ ก่อนบอกมากดีน้อยดีก็มาดูนิดนึงก่อน load factor นี่ค่าสูงสุดเป็นเท่าไหร่ เป็นหนึ่งนะ เพราะ P average ไม่มีวันมากกว่า P max แน่ๆล่ะ อย่างเก่งก็เท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ load factor เนี่ยอย่างมากก็เข้าใกล้หนึ่งหรือเป็นหนึ่งนะ ถามว่า P average เนี่ยมีค่าต่ำๆใกล้ๆศูนย์ดี หรือ P average เนี่ยเอาขออภัยตัว load factor เนี่ยมีค่าต่ำๆใกล้ๆศูนย์ดี หรือ load factor เนี่ยมีค่า สูงๆ ใกล้ๆ P max ดี หรือก็คือ load factor เนี่ยเป็นหนึ่งนะ factor เป็นหนึ่ง load factor จะวิ่งระหว่างศูนย์กับหนึ่งนั่นเอง ก็ถ้า load factor เป็นศูนย์เข้าใกล้ศูนย์เนี่ยแสดงว่า P average เนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบ P max ถ้า load factor เนี่ยเข้าใกล้หนึ่งหรือเป็นหนึ่งเนี่ยแสดงว่า load อ่า load average เนี่ยเท่ากับหรือว่าเข้าใกล้ P max มากๆนะคำตอบก็คือเราอยากให้ load factor เนี่ยมีค่าเข้าใกล้หนึ่งหรือก็คือ P average กับ P max เนี่ยมีค่าใกล้กันเนี่ยก็แปลว่าอ่าความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยหรือว่าโหลดเนี่ยค่อนข้างนิ่ง เราต้องการแบบนี้นะต้องการแบบนี้ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าลงทุนในระบบไฟฟ้าไปแล้วเนี่ยค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยน้อย เหมือนกับในห้องเรียนเนี่ยที่เราเรียนอยู่จุฬาอาจจะมีโต๊ะอยู่สามสิบตัว โต๊ะอยู่สามสิบตัว โต๊ะสามสิบตัวนี้ก็คือ ที ซี แอล นะ ที ซี แอล Total Connected Load อะหมายความว่าจำนวนนักนักอ่านิสิตเนี่ยที่มาคือสูงสุด สามสิบ นะ แต่ไม่เคยมาเรียนสูงสุด สามสิบ เลยเต็มที่ ยี่สิบห้า คน P max คือ ยี่สิบห้า ทีนี้จุฬาเนี่ยต้องการให้มีนิสิตมาเรียนเนี่ยเข้าใกล้ ยี่สิบห้า คนไหม สมมติวิชาที่ลงทะเบียนเนี่ยมีแค่มี ยี่สิบห้า คน แต่โต๊ะเก้าอี้เนี่ยซื้อไว้ สามสิบ คือ ที ซี แอล แต่จำนวนนิสิตที่ลงทะเบียนในรายวิชานั้นยี่สิบห้า จุฬาก็อยากให้นิสิตมาเรียน ยี่สิบห้า คนเต็มๆ เพราะว่ามันแปลว่ามีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดบางวันเนี่ยนิสิตมาแค่ สาม คน บางวัน ห้า คน บางวัน สิบ คน บางวัน สาม คน บางวัน เจ็ด คนเนี่ย ก็คือไม่มีวันเท่า P max เลย มีหนำซ้ำค่าเฉลี่ยของการมานิสิตเนี่ยยิ่งต่ำมากเท่าไหร่ ก็แปลว่านิสิตไม่ค่อยได้มาใช้โต๊ะที่ซื้อไว้แล้วเลย ก็ไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นจุฬาก็คาดหวังว่าลงทะเบียน ยี่สิบห้า คน นิสิตก็มาเรียน ยี่สิบห้า คนทุกวันนั่นแหละ P average กับ P max จะได้เท่ากัน ยี่สิบห้า แล้วก็โน้ตไว้ว่า ที ซี แอล เนี่ยจำนวนเก้าอี้โต๊ะ สามสิบ ประมาณนี้นะ สรุปก็คือหน้านี้ก่อนจะผ่านไปก็อยากให้นิสิตทุกคนจำตัวนี้ได้นะ load factor คือ P average หาร P max แล้วค่าก็จะวิ่งอยู่ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง ถ้าเข้าใกล้หนึ่งยิ่งดี ถัดไปตัว demand factor นะ demand factor ตัวนี้ตะดูสูตรเลยคือ sigma พี ไอ max หารด้วยอ่า sigma ที ซี แอล นะ ตัวด้านบนเนี่ยคือ พี ไอ max พี ไอ max นะ I ก็คือดัชนีที่บอกว่าเป็นเป็นผู้ใช้ไฟฟ้าคนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย ถ้าเมื่อกี้กรณีตัวอย่างพัดลมนะ พัดลมก็จะมีพัดลมมีมีสามเบอร์ เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนับเบอร์ศูนย์ก็เป็นสี่เบอร์ แต่ถ้าพัดลมมีสามเครื่องล่ะ ถ้าพัดลมมีสามเครื่อง I ก็คือวิ่งตั้งแต่หนึ่งถึงสามนั่นแหละ พี ไอ max แสดงก็ถามแล้วว่าพัดลมสามเครื่องนี้แต่ละเครื่องเนี่ยใช้พัดลมเบอร์สูงสุดเท่าไหร่ บางเครื่องเป็นสองบางเครื่องเป็นสามบางเครื่องเป็นสอง เช่นสองบวกสามบวกสองเป็นเท่าไหร่ ก็เป็น เจ็ด เนาะแสดงว่า sigma P I max เนี่ยเป็น เจ็ด ถ้าพัดลม สาม เครื่องนะ ส่วน T C L total connected load พัดลมก็คือสูงสุดคือเบอร์ สาม เสมอ ใช้ไม่ใช้ไม่รู้ล่ะ แต่ว่ามีให้ สาม เบอร์เป็น เก้า เพราะฉะนั้น demand factor คือ เจ็ด หาร เก้า ทบทวนนะ เจ็ด มาจาก P max ตัวอย่างที่ว่าเป็น สองบวกสามบวกสอง แล้วก็ตัว T C L เนี่ยก็คือแต่ละเครื่องเนี่ยสูงสุดเป็น สามนะ สูงสุดเป็น สาม ก็สามบวกสามบวกสาม สามก็เป็น เก้านะ อันนี้ก็ไม่ได้สำคัญมากผ่านไปนะ ถัดมา diversity factor นะ ตัวนี้สำคัญนะ diversity factor ตัวย่อย่อว่าตัว D สูตรก็คือผลรวมสูงสุดของผู้ใช้ไฟฟ้าแต่ละกลุ่ม หารด้วยโหลดสูงสุดของระบบ มาดูสมการเลยน่าจะง่ายกว่านะ ตัว D เนี่ยเท่ากับ sigma I P I max หารด้วย P max นะ อย่างที่กล่าวก็คือถ้ามีพัดลม สาม เครื่อง ตัว P I max ของแต่ละคนอาจจะเป็น สอง สาม สอง ส่วน P max คืออะไร P max คืออะไร P max เนี่ยหมายความว่าเฉพาะไม่มีตัว i ห้อยไว้นะ ไม่มี i ห้อยไว้ หมายความว่าในหนึ่งช่วงเวลาเนี่ยจะมีพัดลมสามเครื่อง เช่นในช่วงเวลาตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งอาจจะเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งทุกคนทั้งสามเครื่องหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เป็นสาม P max ใช่สามหรือเปล่ายังไม่รู้นะยังบอกไม่ได้นะ ช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองเนี่ยอาจจะเปิดเบอร์หนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกละ ก็ผลรวมสูงสุดเนี่ยก็เป็นสาม แต่ตอนบ่ายสองเนี่ยเฉพาะทุกๆคนเนี่ยทุกๆคนเนี่ยเปิดตัวพัดลมเนี่ยที่เบอร์สองเหมือนกันหมดเลย ตอนบ่ายสองเนี่ยสมมติตอนบ่ายสองเนี่ยพัดลมสามเครื่องเนี่ยเปิดเบอร์สองเหมือนกันหมดเลย P max ก็จะเป็นหก P max เป็นหกเนี่ย P max เป็นหกโน้ตเอาไว้นะ P max เป็นหกย้อนกลับไปดูด้านบนนิดนึงแล้ว sigma P I max จะเป็นหกหรือไม่คำตอบคือไม่นะ เพราะว่าตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างคือในหนึ่งวันเนี่ยพัดลมตัวที่หนึ่งเนี่ยสูงสุดเคยเปิดแค่เบอร์สองไอ้พัดลมตัวที่สองเนี่ยเคยเปิดสูงสุดคือเบอร์สามในหนึ่งวัน ส่วนพัดลมตัวที่สามเนี่ยเคยเปิดสูงสุดคือเบอร์สองการที่พัดลมเครื่องที่สองเนี่ยเคยเปิดสูงสุดที่เบอร์สามเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดตอนบ่ายสองก็ได้ เช่นตอนบ่ายสองเนี่ยตัวพัดลมตัวที่สองจะเปิดเบอร์หนึ่งขออภัยหมายถึงตอนที่เอาใหม่ตอนพัดลมเบอร์สองเนี่ยตอนบ่ายสองเปิดเบอร์สองนั่นแหละมันได้ P max เนี่ยเป็นเป็นหกแต่หมายความว่าไอตอนพัดลมเบอร์สองเนี่ยที่สูงสุดเป็นสามเนี่ยอาจจะไปเปิดเบอร์สามตอนช่วงเวลาอื่นที่ไม่ใช่บ่ายสองเอาใหม่เนี่ยตัว D เนี่ยเท่ากับตัว sigma P I max หารด้วย P max P max คือผลรวมของโหลดทุกๆอันเนี่ยณเวลาหนึ่งหนึ่งค่าไหนมีค่าสูงสุดก็นำมาใช้ เช่น ผลรวมโหลด สาม ตัวเนี่ยที่เวลาบ่ายสองสูงสุด เพราะแต่ละคนเนี่ยเปิดเบอร์สอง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  เป็นช่วงเวลาอื่นนะ ถ้าเป็นช่วงเวลาอื่นนะ จะไม่เคยมีผลรวมของ สาม ตัวเนี่ย เท่ากับ ตัวสองบวกสองบวกสองเป็นหกเลย มีแต่ต่ำกว่าทั้งนั้น แม้พัดลมตัวที่สองเนี่ยจะเคยเปิดสูงสุดที่เบอร์สามแต่การเปิดเบอร์สามเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดตอนบ่ายสองไปเปิดช่วงเวลาอื่น ก็เลยทำให้ไม่มีช่วงเวลาใดยกเว้นช่วงเวลาบ่ายสองที่มีค่าโหลดสูงสุดเนี่ย ส่วนตัวด้านล่างเนี่ย coincidence factor เนี่ยอันนี้ไม่สำคัญนี่ข้ามได้นะ คือส่วนกลับของตัว D นั่นเอง ส่วนกลับตัว D ตัวนี้ความหลากหลายของโหลด load diversity นะ อันนี้คือค่าความแตกต่างระหว่างผลรวมของโหลดสูงสุด ของโหลดแต่ละกลุ่มกับค่าโหลดสูงสุดของระบบที่เกิดขึ้น อันนี้จริงๆ มันก็เหมือนกับตัว diversity factor อะ sigma pi max หาร p max แต่ว่าแทนที่จะเอามาหารกัน อันนี้เข้ามาลบกัน อันนี้ก็ไม่น่ายากเนาะ แล้วก็ไม่เน้นด้วย ตัวที่เน้นทบทวนนะ มี load factor ตัวนี้สำคัญมาก แล้วก็ตัว อ่า ตัวนี้ก็ไม่ได้เน้นนะ ตัวนี้จะเน้น diversity factor นะ ถัดมาตัวนี้ง่ายๆ แล้วก็สำคัญด้วยที่ต้องเน้นนะ ตัวประกอบการใช้ประโยชน์หรือว่า ยู เอฟ ภาษาอังกฤษก็คือ utilization factor หมายส่วนระหว่างความต้องการไฟฟ้าสูงสุดของระบบ หรือว่าของอุปกรณ์ ต่อขนาดกำลังพิกัดของระบบหรืออุปกรณ์ ยู เอฟ เนี่ยก็คือตามสมการเนี่ยความต้องการไฟฟ้าสูงสุดของระบบหารด้วยขนาดกำลังพิกัดของระบบ อันนี้จะว่าไปแล้วถ้าให้เขียนนะ ยู เอฟ มันเหมือนกับว่าถ้าเขียนเท่ากับอันหนึ่งนะ มันก็เหมือนกับ P max ของอุปกรณ์หนึ่งๆหารด้วย ที ซี แอล อ่ะ พัดลมซื้อมาเนี่ย เบอร์สูงสุดที่รับได้คือเบอร์สาม ที ซี แอล เหมือนกับเป็นเบอร์สาม แต่ความต้องการใช้ไฟฟ้าไอ้พัดลมตัวนี้ไม่เคยเปิดเบอร์สามเลยเป็นเบอร์สอง ยู เอฟ ก็จะเป็นสองส่วนสาม ยู เอฟ สองส่วนสาม แต่การใช้งานจริง พวกเราอย่าไปเผลอยึดลมนะ ผมยกตัวอย่างง่ายๆฟัง จริงๆ ยู เอฟ เนี่ยอาจจะใช้กับขนาดหม้อแปลงก็ได้ เช่นขนาดหม้อแปลง สามสิบ เมกะวัตต์ ไอตัวขนาดกำลังพิกัดก็จะ สามสิบ เมกะวัตต์ แต่ว่าหม้อแปลงเครื่องนี้ ใช้จ่ายกระแสไฟฟ้าจ่ายพลังงานไฟฟ้าเนี่ย เพราะว่าค่าโหลดเนี่ยไม่เคยถึง สามสิบ เมกะวัตต์เลย ก็คือค่าความต้องการไฟฟ้าสูงสุดเนี่ยไม่เคยถึง สามสิบ เลย เช่นอาจจะ ยี่สิบห้า ยู เอฟ ก็จะเป็น ยี่สิบห้า หาร สามสิบ นั่นเองนะ อันนี้ plant factor plant factor ก็สำคัญนะ plant factor ดูตามสมการเลยก็ได้ ก็คือพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตขึ้นจริงๆนะ ผลิตขึ้นจริงๆ หารด้วยขนาดกำลังพิกัดของโรงไฟฟ้าคูณช่วงเวลาที่พิจารณา อันนี้นี่พลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริง ถ้าอันนี้หน้าที่ สามสิบ นะ กลับไปนิดนึง ถ้ายังจำเรื่องนี้ได้นะเนี่ย เรื่องตัว load factor E เท่ากับ P คูณ T E เท่ากับ P average คูณ T นะ แสดงว่าตอนที่บอกว่าตัวนี้เป็นพลังงานไฟฟ้า พวกเราจะเขียนว่าตัวนี้มันคือ P คูณ T ก็ได้ แต่ P ได้เป็น P average เพราะนี่คือพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริงๆ เฉลี่ยในรอบเวลาที่พิจารณา เพราะฉะนั้น E ตัวนี้มันก็คือ P คูณ T โดยที่ P เนี่ยต้องเป็น P average ส่วน T เนี่ยก็คือตัวเดียวกันกับตัวนี้ช่วงเวลาที่พิจารณา หรือสมการของ พารามิเตอร์เนี่ยจริงๆเขียนตัวนี้เท่ากับก็ได้ เท่ากับกำลังพิกัดของโรงไฟฟ้าไม่ใช่กำลังพิกัดต้องบอกว่าอะไรดีกำลังไฟฟ้าเฉลี่ยเนี่ยที่ผลิตได้จากโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็หมายเป็น P average นะ แล้วก็หารด้วยขนาดกำลังพิกัดของโรงไฟฟ้า อันนี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็น P max หรืออะไรก็แล้วแต่พอดีไม่ได้เขียนสมการเอาไว้นะ สรุปอีกทีนะ plant factor จะหาจาก energy ที่ผลิตได้ หรือว่าเกิดขึ้นที่อุปกรณ์นั้นๆ หารด้วยขนาดพิกัดของโรงไฟฟ้าหรืออุปกรณ์นั้นๆ คูณในช่วงเวลาที่พิจารณาก็เป็น plant factor หรือถ้าเอาอีกแบบหนึ่งก็คือ plant factor เขียนเท่ากับตัวนี้เท่ากับเนาะ ก็กำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าเฉลี่ยหารด้วยขนาดพิกัดของโรงไฟฟ้านั่นแหละ อันนี้นี่ดูผ่านๆก็พอแล้วกันเนอะ จริงๆคิดว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ก็จะมีเรื่อง loss factor ด้วย ก็คือ loss เฉลี่ยหาร loss สูงสุดเนี่ย มีสมการความสัมพันธ์ระหว่างตัว loss factor L L S F เนี่ยสัมพันธ์กับไอตัว L F ยังไง L F คืออะไร load factor นะ L F คือตัวนี้ ตัวนี้เนาะ ก็เช่นกันตัวสมการนี้ก็ไม่เน้นนะ สรุปว่าหน้านี้ตามหลักไม่น่าจะต้องเน้นสักเท่าไหร่นะ ผมว่าไม่ค่อยเห็นการไฟฟ้าเขาใช้กันอ่ะ มาลองดูตัวอย่างหน่อย มีตัวอย่างสองสักสองสามข้อนะ วงจรสายป้อนเรียกว่า feeder นะ มีตัวอย่างวงจรอยู่ ตัวอย่างการไฟฟ้าแห่งหนึ่งมีค่าโหลดสูงสุดคือ สองพัน กิโลวัตต์ และกำลังสูญเสียในวงจรทั้ง สาม เฟสหรือ I square R เนี่ย ณ ช่วงเวลาโหลดสูงสุดมีค่า หกสิบ กิโลวัตต์ สมมติให้ตัวประกอบกำลังสูญเสียมีค่า ศูนย์จุดหนึ่งห้า จงคำนวณค่ากำลังสูญเสียเฉลี่ย ค่าพลังงานสูญเสียประจำปี ตัวอย่างนี้ไปเลยเลยแล้วกันนะเพราะเกี่ยวกับ loss อย่างที่บอกว่า loss จริงเราไม่ได้เน้นนะไอ้สมการ loss แถวๆนี้ไม่ได้เน้นนะ ก็กำลังไฟฟ้าอ่ากำลังสูญเสียเฉลี่ยเนี่ยก็คือค่ากำลังสูญเสียที่ช่วงเวลาโหลดสูงสุดคูณ loss factor นั่นเอง เพราะว่า loss factor มันก็คือเกิดจากไอตัว loss เฉลี่ยหาร loss สูงสุดนั่นแหละ ก็ loss ที่สูงสุดเนี่ยเป็นช่วง loss ที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาโหลดสูงสุดด้วย ก็เป็น หกสิบ กิโลวัตต์ ก็ล่อมาที่ หกสิบ กิโลวัตต์นะ ส่วน loss factor เนี่ยเขาบอกว่ากำหนดมาให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ก็ไปคูณก็เป็น เก้า นะ ก็จะตอบได้ว่าค่ากำลังสูญเสียเฉลี่ยเนี่ยก็คือ เก้า กิโลวัตต์นั่นเอง ถ้าค่ากำลังสูญเสียเนี่ยทั้งปี ซึ่งคำว่าทั้งปีเนี่ยแสดงมันคูณเวลามาแล้วนะ มันก็จะกลายสภาพ E เท่ากับ P คูณ T ก็ต้องเอา P เนี่ยคือ เก้า ยึดมาก่อน คูณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คูณ สามร้อยหกสิบห้า วัน ก็จะได้เป็นค่าพลังงานสูญเสียเนี่ยทั้งปี สามร้อยหกสิบห้า วัน ในหน่วยกิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ย เจ็ดแปดแปดสี่ศูนย์ เจ็ดแปดแปดสี่ศูนย์ ถัดไปตัวอย่างหนึ่ง สมมุติให้หม้อแปลงจำหน่ายไฟฟ้าเนี่ยที่ติดตั้งบนสายป้อนมีลูกค้าประเภทบ้านอยู่อาศัยเนี่ยหกราย ก็ตามรูปหกราย นี่หม้อแปลงจำหน่าย ก็แปลงแรงดันระหว่าง ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ กิโลโวลต์ของการไฟฟ้าเนี่ยมายังบ้านแต่ละหลัง <coughs> มายังบ้านแต่ละหลังเนาะ มีหกหลังแสดงดังรูป หากแต่ละหลังมีโหลดที่ต่ออยู่กับระบบไฟฟ้าจำนวน สิบ กิโลวัตต์ บ้านแต่ละหลังเนี่ยมีโหลด สิบ กิโลวัตต์เนี่ย จากลักษณะการใช้ไฟฟ้าตามสถิติที่การไฟฟ้าแห่งนี้บันทึกไว้พบว่าลูกค้าประเภทบ้านอยู่อาศัยมีค่า diversity factor และก็ demand factor เนี่ยเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง และ ศูนย์จุดหกห้า ตามลำดับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะ เพราะว่าจะเป็นการชี้ให้พวกเราเห็นว่าจะต้องจำสูตรได้ด้วย เช่น diversity factor เนี่ยสูตรคือแบบนี้ demand factor เนี่ยสูตรคือแบบนี้นะ สูตรแบบนี้นะ ทีนี้จากสองสมการนี้กลับไปอ่านโจทย์อีกทีหนึ่งบอกว่าหม้อแปลงนี้จ่ายผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยหกราย ก็คือเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหกราย หากบ้านแต่หลังมีโหลดที่ต่ออยู่กับระบบปัจจุบัน สิบ กิโลวัตต์ อันนี้นี่ถ้าถามว่า สิบ กิโลวัตต์คืออะไร ผมก็ได้เป็น ที ซี แอล นะ เพราะเขามีโหลดที่ต่ออยู่ แปลว่ามันเป็นพิกัดอุปกรณ์น่ะ สิบ กิโลวัตต์ ใช้จริงเท่าไหร่ไม่รู้ สิบ แล้วก็ถัดมาอ่าเขาก็แนะนำตัว diversity factor demand factor อย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะ ทีนี้จากสูตรตรงนี้เนี่ย จากสูตรตรงนี้เนี่ย มาดูโจทย์ที่หนึ่งเขาบอกว่าจงหาค่าโหลดสูงสุดของหม้อแปลงเครื่องนี้ โหลดสูงสุดของหม้อแปลงเครื่องนี้ แสดงว่าเขาจะหา P max ในตัวนี้ถูกไหม โหลดสูงสุด P max เนาะ โดยที่เขาบอกมาว่า diversity factor หนึ่งจุดหนึ่ง ถ้า D ตัว D นี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง ตัว P max ตัวนี้นี่ อ่าสิ่งที่จะหานะ แสดงว่าก็ยังติดตัวนี้ด้วย sigma P I max เนะ แต่เราสามารถย้ายตัว อ่า P max เนี่ยไปคูณตัว D ตัวนี้ได้นะ P max จริงอยู่อาจจะยังไม่รู้ไปคูณตัว D ได้ D คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็เท่ากับ sigma P I max นะ ส่วน demand factor เนี่ย ตัว D F เท่ากับ sigma P I max หารด้วย sigma T C L ตัว sigma P I max เนี่ยเป็นสิ่งที่ยังไม่รู้เช่นเดียวกันก็ติดไว้ก่อน ส่วน demand factor เนี่ยเป็น ศูนย์จุดหกห้า นี้รู้แล้วเนาะ ส่วน sigma T C L sigma T C L ก็อย่างที่อ่านตัวนี้บ้านแต่ละหลังมีโหลดต่ออยู่ระบบเนี่ย สิบ กิโลวัตต์เนี่ย จะมองว่าตัวนี้เป็น หกสิบ ก็ได้ สมมุติว่าถ้าเรามองตัวนี้เป็น T C L เนี่ย เอาละจะพบว่าการที่เราจะตอบโจทย์ได้เนี่ยว่าค่าโหลดสูงสุดของหม้อแปลงครั้งนี้เป็นเท่าไหร่ตัว P max เป็นเท่าไหร่เนี่ย ทบทวนนะ อาจจะใช้ว่าเอา P max ไปคูณ D ก่อนก็ได้ sigma P I max แล้วก็ sigma T C L เนี่ย หกสิบ ย้ายขึ้นไปคูณ D F ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดหกห้า ก็ได้ sigma P I max เหมือนกัน จับไอ้ sigma P I max ด้านบนเท่ากับ sigma P I max ด้านล่าง ก็สามารถแก้สมการหา P max ได้เนาะ อันนี้นี่ P max อันนี้คือแก้สมการตามที่ผมบอกแล้วนะ P max ของระบบก็เท่า sigma T C L คูณ D F หาร D นะ T C L ก็คือปริมาณโหลดที่ต่ออยู่กับระบบของบ้านหลังที่ I ก็คือบ้านหลังที่ I ใดๆอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราบอกว่า สิบ กิโลวัตต์เนี่ยคือ T C L ของบ้านแต่ละหลังก็มี หก หลังนะ อันนี้ก็เป็น หกสิบ หกสิบ แล้วคูณ ศูนย์จุดหกห้า คูณ ศูนย์จุดหกห้า คือค่า D F ตัวนี้ หารด้วยตัว D ก็ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะตอบได้ว่าตัวโหลดสูงสุด P max เนี่ยของทั้งระบบทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น สามสิบห้าจุดสี่ห้า กิโลวัตต์ อันนี้ตัวนี้ข้ามได้นะ เพราะว่าเรื่อง loss ผมว่าตัวนี้มันไม่ อ่า คิดว่าไม่ยากนะ ลองดูได้ อันนี้เรื่อง loss ก็มี สาม ตัวอย่าง อ่า มีตัวอย่างหนึ่งนะ มาดูตัวอย่าง สี่ นะ สมมุติให้สถานีไฟฟ้าย่อยแห่งหนึ่งมีค่าโหลดสูงสุดประจำปี สามพันห้าร้อย กิโลวัตต์ ในช่วงเมษาถึงพฤษภา โดยทั่วไปประเทศไทยจะมีโหลดสูงสุดช่วงเดือนเมษาพฤษภานะ เพราะว่าอากาศร้อนเนี่ย เขาบอกมีโหลดสูงสุดเนี่ย สามพันห้าร้อย กิโลวัตต์ ทั้งนี้จากการตรวจสอบพบว่าพลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้แก่สถานีแห่งนี้ตลอดปีมีค่า สิบ ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง สิบ ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง เขาจงคำนวณหาค่าความต้องการไฟฟ้าเฉลี่ย แล้วก็จงคำนวณหาค่าตัวประกอบโหลดรายปี ข้อกอไก่ก่อน เขาบอกว่าค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยเนี่ยก็คือ energy นะ Energy หารด้วยเวลานั่นเอง P เท่ากับ E หาร T โดยที่ที่ตัว E เนี่ยก็คือตัวนี้ ตรวจสอบเพราะว่าพลังงานไฟฟ้าที่จ่ายให้แก่สถานีแห่งนี้เนี่ยตลอดคือ อ่าสิบล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงนะสิบล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ก็หารด้วย แปดจุดหกศูนย์ ก็ได้เป็น อ่า P average หรือว่าค่าความต้องการไฟฟ้าเฉลี่ยแหละ ก็เป็น หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง นะ ส่วนขอไข่จงคำนวณหาค่าตัวประกอบโหลดรายปี หาค่าตัวประกอบโหลดรายปี ตัวประกอบโหลดรายปีก็คือ load average ก็คือ หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง หารด้วย load peak นะ หรือว่าไอตัว P max นั่นแหละ คือ สามพันห้าร้อย ก็ตอบได้ ศูนย์จุดสามสองหก หรือจะคำนวณจากตัว load factor ก็ได้ แอล เอฟ เท่ากับพลังงานที่ใช้ทั้งปีหารด้วยโหลดสูงสุดคูณ แปดจุดหกศูนย์ นะ พลังงานที่ใช้ทั้งปีเนี่ยโจทย์บอกมาแล้วว่าเป็น สิบ ล้านนะ สิบ ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมง ส่วนโหลดสูงสุดเนี่ยก็ถ้าดูตามข้อมูลก็เป็น สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย คูณกับ แปดจุดหกศูนย์ ตรงนี้ ก็ตอบมาก็ค่าเท่าค่าเท่ากันนะ ค่าตัวค่าตัวประกอบโหลดรายปีก็คือ ศูนย์จุดสามสองหก จะทำแบบนี้ก็ได้ ศูนย์จุดสามสองหก ก็หลักๆก็มีประมาณนี้นะ สรุปนะในการบรรยายวันนี้ก็จะเป็นเรื่องนิยามของโหลดต่างๆ ก็มีสมการง่ายๆ จุกๆจิกๆ แต่ละสมการก็ดู โดย อ่าวันนี้เริ่มของวันนี้ตรงนี้นะ โดยสมการหลักๆคือ load factor น่าจะต้องเข้าใจได้นะ แอล เอฟ ตัวนี้ demand factor เนี่ยน่าจะพอได้ แล้วก็ตัว diversity factor อันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเนี่ย แต่พวกอย่างอื่นเนี่ยก็ ยู เอฟ ก็ใช้ได้นะ ก็สำคัญนะ Plant factor สำคัญก็ไม่ยาก แต่ว่าอย่างตัว loss เนี่ยไม่คิดว่าไม่ค่อยสำคัญ ไม่ค่อยมีคนใช้เนี่ย ก็ข้ามได้ เอาละก็ ตัวคลิปบทที่หนึ่งก็จะมี เท่านี้นะ ก็หมดละ โอเค